กลับมาซวยกันต่อกับก๊วนซ่า The Rich Man Toy และจนถึงตอนนี้ถือว่ายังซวยกันแค่เล็กน้อย แม่อยากจะให้ซวยกันบ่อยๆซวยกันเยอะๆ รายการจะได้คึกคึกคักคักมันเป็นคึกคึกคักคัก
มาดูกันดีกว่าฮะว่าบทลงโทษของเราคืออะไรครับ
หม้อไฟ
โอ้ย โอ้ยเริ่มเกมที่สองก็มาเจอกับบทลงโทษหม้อไฟร้อนแรงแดงจี๊ด แค่คิดถึงก็รู้สึกร้อนรนร้อนใจปวดตับปวดไตไอ้ยะร้อนร้อน
น่าจะเป็นอาหารร้อนๆให้ลิ้นมันโดนลวก
น่าจะเอา
ห้ามทำนะ
จุ่มไปในหม้อไฟป่ะ
เดี๋ยวน่าเอาหม้อไฟราดหัว
เออวงนี้เก็บกดไหนมา ดูโหดร้ายทารุณกันทุกคนเลยคำสั่งของเราคืออะไรฮะ
เขย่าขวดเสี่ยงโชค
เอา
ละ
สบายเรื่องพวกนี้
ให้ดูขวดก่อนอ๋อมีให้ดูก่อนนะ
ใครได้สีส้มจริง
โอ้โห นี่บอกกันเลยใช่ไหมเนี่ย
เขย่าขวดเสี่ยงโชคในครั้งนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะจิงส์แมนเขาบอกให้รู้กันไปเลยว่าได้สีส้มจิงส์เอ้าอย่าช้าอย่าช้าอยากซวยกันแล้วครับพี่น้อง
ทีมงานอย่าบ้าใส่ไม้สีส้มหมดนะครับ
เดี๋ยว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 และสีที่ผมได้ก็คือ
ความไม่ได้อะ
สี สี สี
ส้มครับ
ยัง เว้ย
เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ได้มีไม้สีส้ม
สีเดียว
โอ้ เอาเลย
เฮ้ยทำไมทำกันอย่างนี้วะ
เกิดเป็นดีเจดอทนี่มันซวยซ้ำซวยซ้อนจริงๆเลยมาดูบทลงโทษก่อนว่าหม้อไฟมันคืออะไรฮะ
กินหม้อไฟสูตรพิเศษครับ
โอ้โห
พระเจ้าช่วยเกมนี้มันเฮี้ยนจริงๆดีเจดอสอุตส่าห์ลุ้นคนแรกดันซวยไปเจอสีส้มซะงานแถมยังต้องมาเจอหม้อไฟสูตรพิเศษอีกใช่สูตรนี้หรือเปล่าสองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด
มาแล้ว
คือมือผมแบบไม่มีแรงแล้วตอนนี้
จริง
ไปกัน
เปิดเลยนะครับ
ผมขออนุญาต
ร้อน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 นี่เลยจับจับ
หม้อไฟจริงๆครับเพราะว่าร้อนมากนะฮะ
โอ้ยหูน่ากิน
โหเจ๋ง
เฮ้ยโอเค
ก็ไม่มีอะไร
ก็ไม่มีอะไรครับ
แต่ผมได้กลิ่นเหมือน
เฮ้ยโอเค
เหมือนเหมือนน้ำอัดลมนะ
อ๋อผมรู้แล้ว
อ๋อ
โอ้ย
เป็นน้ำแกงส้มเป็นน้ำส้ม
มันคือน้ำน้ำอัดลมอ่ะน้ำส้มน้ำอัดลมอ่ะ
อุ้ยตายตายตายอิตาดีเจดอสถึงกับหน้าเสีย
ที่จะต้องมาเปิดพิสดารกับแกงส้มหม้อไฟที่ใช้น้ำส้มคั้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ใช้เพราะว่ามันแพง <laughs> ไม่ใช่น้ำอัดลมอย่างที่เข้าใจกันเป็นไงรู้แล้วอยากกินขึ้นมามั่งหรือยังล่ะ
กินให้หมดกินให้หมด
หมดเลยเหรอ
อ้าวใส่เลยฮะในนี้นะฮะที่ผมเห็นตอนนี้เนี่ยมีกุ้ง
แครอท
มะละกอดอกแคร
ดอกแครแต่คุณไม่เคยแคร์ผมเลยนะ ไม่ต้องมาจับ
นี่นี่ผมชิมให้ดู
น้ำส้มสายชูป่ะ
หืมไม่อร่อย
ตอนนี้มันเหมือนอ่ะเหมือนของหวานมากเลยนะครับตอนนี้
เย็น
เหมือนรวมมิตรอ่ะตอนนี้
เย็นมากมากมาก
โอ้ยตักทิ้งแทบไม่ทันขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับผม
เป็นไงทำไมหน้าอย่างเงี้ยเอ้ยทำไมหน้าอย่างเงี้ย
เปรี้ยวอ่ะคือถ้าพูดแบบไม่เซ็นเซอร์คือ แล้วมันหวาน
ออกนะน้ำส้มเนี้ยมันต้องเอามาผสมกับน้ำก่อน
ตักดีนะเราเนี่ยตักดีนะเราเนี่ย
ที่สำคัญมีน้ำลายดีเจเดย์อยู่ด้วยหน่อย
น้ำยาเองไม่อย่างเงี้ยเยอะๆไอ้ยุงซดน้ำหน่อยกูติดคอ
คุณเห็นเห็นหน้าผมสั่นไหม
ซดน้ำหน่อยกูติดคอ
ซดน้ำซดน้ำเดี๋ยวมันติดคอ
กั้นใจ
กั้นใจนิดเดียวลงไปแล้ว
ก่อนเอาแค่เลาะมาฝากอยากให้ดอทได้กินเออ
ลิ้นเป็นสีส้มหมดแล้ว
แล้วลิ้นเรียบลิ้นโชว์หน่อย
เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห
ผมกลัวพี่ดอนไม่อิ่ม
พอละช้อนนุชช้อนอนุช
ไม่เอา
ถ้าผมแตกนี่ทีมงานจ่ายค่ายาด้วยนะครับผม
โอ้ยมีเสียงด้วย
น้ำซุปร้อน
ๆเออซุปร้อน
เก่งมากเลย
เก่งเลยดอน
แย่
ระหว่างแครอทกับดอกแครแย่กัน
ผมแย่ทั้งหมดทั้งมวลเลยไม่มีอะไรดีเลย
สนุกจัง
เห็นแล้วเปรี้ยวปาก
ใครพูดว่าสนุกจังเลยฮะใครพูดครับ
ถามว่าตึกดีเจดอสหน่อยฮะวันนี้โดนอีกแล้วเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยทานได้ไหมมันทานได้
อืมแล้วทานอีกไหม
ผ่านไปกับบทลงโทษหม้อไฟที่ทำเอาธาตุไฟของดีเจดอสแทบพลุ่งพร่านออกมาจากร่างกายแต่ไม่ได้ออกมาจากทางปากนะมันออกมาจากทางนี่แหละ
มาดูครับบทลงโทษของเราก็คือ
บทลงโทษ Green Ball
โอ้บทลงโทษนี่มีชื่อว่า Green Ball หลายคนสงสัยว่ามันคืออะไร ถ้าแปลเป็นไทยก็คือบอลสีเขียวโอ้ยเสี่ยวจังเลย
ผมว่าลูกไอ้นี่นั่นน่ะลูกเทนนิส
คนแพ้ก็คงโดน
กินลูก
เอาลูกเทนนิสปาด
ใครบอกกินลูกเทนนิสครับ ผมว่าทีมงานเราปาดเถื่อนแล้วนะครับรีบเป็นทอยปาดเถื่อนไปอีกนะครับ
เรามาดูคำสั่งกันดีกว่าว่าเกมนี้ฮะคือ
สุ่มหมุนเข็มนาฬิกาเข็มยาวของใครใกล้จิงส์แมนมากที่สุดจิงส์
ว้าวคำสั่งนี้เป็นเวลาแห่งการเสี่ยงโชคอย่างแท้จริงกับการที่แต่ละคนจะต้องปิดตาหมุนเข็มนาฬิกาแล้ววัดกันไปเลยว่าเข็มยาวของใครใกล้เข็มยาวของจิงส์แมนมากที่สุดก็ซวยไปว่าแล้วขอเรียนเชิญพี่จิงส์แมนให้เกียรติหมุนเข็มนาฬิกาเป็นประเดิมด้วยนะครับผม โอ้โหพี่จิงส์แมนหมุนไปหมุนมาเข็มยาวมาสงบนิ่งอยู่แถวๆเลขหกอาจจะไม่ตรงเป๊ะแต่ก็เลยเลขหกมานิดนึงเอาล่ะต่อไปก็ถึงคราวของพวกคุณคุณกันแล้วนะครับผมงานนี้จะเชื่อมือตัวเองหรือจะเชื่อใจเพื่อนๆก็แล้วแต่คุณนะครับผม
เอาช่วยเชียร์หน่อยเพื่อนๆ
อายัง เอ้ย
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วเฮ้ย
เอ้ยตรงนั้นแหละ
เอ้ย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 
เรียบร้อยแล้วพอแล้ว
โดน
คุณกรณ์
โอ้โหเยี่ยม
อยู่ที่เลขสิบนั่นเองฮะ ถือว่าห่างอยู่
เฮ้ยดิ ใครดีดหน้าไว้
พอแล้วครับ
พอแล้ว
พอแล้วอย่าไปเยอะกว่านี้
เฮ้ย
ถ้าอย่างนี้โดนนะ
นิดนึง
ไอ้โดนเนี่ย
อย่างนี้โดนนะ
ชัวร์
เฮ้ยทำไม่มั่นใจเลยว่ะ
อย่างนี้เอาอย่างนี้
เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยน เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอาเราไว้ซวยเลยดิ
คิดว่าเลขอะไร
ประมาณห้าหกเจ็ดประมาณนี้แหละ
อยู่ที่เลขห้าครับ
เอาแล้วเอาแล้วความสวยมันอยู่ใกล้ดีเจดอสแค่เอื้อมเท่านั้นเพราะว่าเข็มยาวมันอยู่ใกล้กับตำแหน่งของจิงส์แมนมากๆสวยแน่
ๆไปเลย
เฮ้ยตรงนี้แหละ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่า เอาเลย
จะดีเหรอ
จะดีเหรอ โอเคจบ
อยู่ที่เลขสอง
ว้าว
โอ้รอดไม่จริงแน่นอน
เอาละครับพอฮะ
ยัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไปเรื่อยๆ
แล้ว
พอแล้ว
อุ้ยตายแล้วตอนนี้ดีเจดอสรอดตัวแล้วเพราะหนุ่มแจ๊บเตรียมตัวซวยกันแล้วอุ้ยเข็มยาวใกล้จิงส์แมนจริงๆ
อ้าวสวัสดีครับพี่ภาคกุ้ง โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ย
เออเออนั่นแหละหยุดให้หยุด
อย่าอย่าเลย
หยุดหยุด
เฮ้ยจะดีเหรอ
พอแล้วพอแล้วตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เออ
ตรงนี้แหละตรงนี้
โอ้ย
เฮ้ย ครับผม ถือว่าห่างไกลฮะ
หมุนไปหมุนมาตอนนี้หนุ่มแจ๊บก็คือคนเข็มยาวใกล้จิงส์แมนมากที่สุดต้องมาวัดกันที่คนสุดท้ายว่าหนุ่มเอี่ยวจะสามารถปาดหน้าความเสียวเลี้ยวไปหาความสวยได้หรือไม่
เออนั่นแหละ
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดี
ไม่มีทางอะตรงนั้นแน่
ไม่ดี
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ย อ่าเนี่ย
ใครจะไม่คิด
คุณหูเบาแล้วเนี่ย
พี่ก็ไม่ต้อง พูดหรอก มันเป๊ะเลย ตรงเลยตรงกลางเลยเนี่ยพอดีเลย
ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่เอี่ยวด้วยที่งานนี้คุณคือคนที่สวยที่สุดหมุนเข็มได้ใกล้จิงส์แมนแบบเป๊ะ <laughs> พี่เอี่ยวงานนี้มีเสียวแน่ๆ
ครับและบทลงโทษก็คือ กรีนบอลครับ
โดนลูกบอลดีดใส่พุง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 
บทลงโทษกรีนบอลก็คือการดีดลูกโป่งสีเขียวใส่พุงโอ้ยโยแค่คิดก็เสียไปถึงท้องน้อยน้ำตาแทบไหลย้อยพี่เขาก็เลยทำเสียงอ่อยๆว่าดีดค่อยๆนะแต่เอง
อยากได้ตรงจุดไหนฮะอยากได้ตรงจุดไหนครับ
เอ้ยก้อยเพิ่งนี่
ไม่ใช่แค่ดึงด้วยผมจะแทกมันลงด้วย
เออนี่กดแค่ในส่วนตัวป่ะฮะ
แต่ว่ามันแบบโกรธจริง
บ๊ายบาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดังบัว
เดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ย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 เอายืนรุนแรงไปนะ
ผมไม่มองแล้วกันนะไม่อยากทำร้ายใคร
โอ้ยของพี่นี่โหดกว่าของพี่ก่อนครับ
ขอนั่งแบบนั่งชิวๆได้ไหม
ชิวๆ
ใช่ใช่
ใช่
ใช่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 ชิวไปแล้ว
ใกล้กว่านี้ก็ได้นะ
เออ เฮ้ยทำแบบเยอะ
ผมทำตามหน้าที่นะคุณเอี่ยวนะ
ครับครั้งหน้า
อย่าไปซีเรียสอะไร
โอ้ย
ขอให้มันดีดเข้าปากเข้าปากเข้าปาก
เฮ้ย
โหนี่เรามีหมดกี่ลูกฮะ ห้าลูกนะฮะ
ลูกเดียวพอลูกเดียวพอ
ลองดูนะ มีทั้งหมดห้าลูกเลย
ครับดีจริงนั้นไส้แตกเลยฮะ
ผมทำตามหน้าที่เหมือนกันนะครับพี่
ขอให้แข่งครั้งหน้าชนะเลิศ
โอเคจบแล้ว
ดูหน้าคนเดี่ยวสิครับน้ำตาคลอคลอนะฮะ
หนึ่ง สอง
โอ้ยขนาด
คุณเดี่ยวพร้อมไหมฮะ
เดี๋ยวโอ้โอ้
โดนจริงด้วย
จริงไหม จริงไหมรู้สึกไงบ้าง
โอ้เอี่ยวลงสีอาน
รู้สึกว่า สวย
สวย
มีมีความเชื่ออยู่ลึกๆว่าสามคนนี้เขาพูดถูก
ผ่านไปกับบทลงโทษกรีนบอลที่งานนี้ทุกคนอาจจะสนุกสนานและสบายใจแต่สำหรับหนุ่มเอี่ยวเขาบอกมาดังๆเลยนะว่าทั้งแสบทั้งเสียวโอ้ย <laughs> เดี๋ยวขอไปพักหายาหม่องมาทาถือทาถือเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันต่อนะครับ